เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่ครับ บรรยากาศดีมากพื้นที่กว้างขวางสไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนครับเกษตรพอเพียงโคกหนองนา เงียบสงบเป็นส่วนตัวรอบๆก็เป็นทุ่งนานะครับลมโชยเย็นสบาย บ้านสร้างใหม่นะบ้านสร้างใหม่ๆเลยมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ มีห้องครัวห้องโถงครับมีบ่อน้ำปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อยครับหลากหลายชนิดเลย ของแถมก็มีครับเฟอร์นิเจอร์แถมให้หลายอย่างเลยแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ยังมีแถมแอร์เครื่องซักผ้าด้วยเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะ ผ้าม่านเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมมาด้วยครับพัดลมก็แถมมาด้วยสองตู้ครับ แถมโซฟาแทงน้ำปั๊มน้ำตู้กับข้าวครับเรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเขาอยู่ได้เลย บ้านพร้อมอยู่มีเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านหลายหลังไม่เปี่ยวน้ำไฟสะดวกเข้ามาจากปากซอยนิดเดียวครับ กับราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับสวยๆถูกๆเงียบสงบเป็นส่วนตัวใกล้ชิดธรรมชาติ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่หนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใกล้ตลาดแค่ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้เซเว่นปตท.ศูนย์ราชการโรงพยาบาลในระยะ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ แปลงนี้พื้นที่สองร้อยตารางวานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยสวัสดีครับ